สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเราครับจะมาเล่นเกม The Battle Cat กันนั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เราเนี่ย นี่ครับเลื่อยซอมบี้เลย ฟันมันนะฮะจังหวะนี้ฮะเราอยู่ในด่าน Castle on Night อ่านไม่ออกเหมือนกัน อ่านได้แค่คำว่า Night นี่แหละ มาฮะ ฮิปโปฮิปโปทุกคนฮะ จังหวะนี้อุ้ยกระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว ไม่ได้แล้วนะต้องปรับไปอีกตัว โอ้ยกระเด็น กระเด็นกระเด็นโอ้ยกระเด็นเก่งเหลือเกิน กระเด็นเก่งเหลือเกินไม่ต้องกระเด็นแล้ว นี่ครับเรียบร้อยกระเด็นอย่างเงี้ยฮะกระเด็นเก่งนะฮะเป็นคนที่เก่งการในการกระเด็น โอ้ยไม่ต้องกระเด็นแล้ว สวยฮิปโปฮิปโปแตกนะฮะฮิปโปแตกแล้วมันก็เกิดใหม่อะสุดยอดไปเลย โอเคนะทุกคนนะ ผมต้อง ทำให้ได้ ย่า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  ย่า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 ตัวอะไร ตัวอะไร อะไร What? ตัวอะไร จิงโจ้ ว้าว ว้าว จิงโจ้ โอ้คนอื่นเลยทุกคน จิงโจ้สายพันธุ์อะไรอะไรวะเนี่ย จิงโจ้สายพันธุ์โอ้โห จิงโจ้เป็นอมตะวะเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้พระเจ้าจิงโจ้เป็นอมตะทุกคนนะ โอ้จิงโจ้ไม่ตายแตกหนึ่งแตกหนึ่งจิงโจ้แตกหนึ่งจิงโจ้แตกสองจิงโจ้แตกสามสวยพี่สวยเราจะมาอีกมันจะมาอีกไหมเนี่ยทุกคน คงจะไม่มาแล้วบ้าง ทุกคนขอร้องให้มันมาฮะสาธุ ขอให้มันมานะไม่เอานะไม่เอามันไม่ต้องมาไม่ต้องมานะครั้งนี้ครูจริงๆนะ ไม่ต้องมาเข้าใจบอ ไม่ต้องมา เรียบร้อยชนะแล้วนะครับบอสเมื่อกี้คือตัวอะไรเรายังไม่รู้เลยนะ เรายังไม่รู้เลยครับว่าบอสเมื่อกี้มันคือตัวอะไรนะ เฮ้ เปี้ยงเข้าไปนะครับเอเนจีเราเพิ่มมาเป็น400แล้ว สู้ต่อเลยทุกคน มาครับ นกอินทรีเหรอ มันจะมีอะไรอ่ะ นกอินทรีอ๋ออาจจะมีสัตว์ประหลาดอินทรีก็ได้ ไม่มีในเกม The Battle Cat หรอก สัตว์ประหลาดอินทรีพูดขึ้นมาได้ พูดขึ้นมาได้ ตัวนะครับ ทุกคนอยากให้ผมทำเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ตอนนี้ใจผมอยากทำเกม Free Fire โอเคครับจังหวะนี้ครับ เจ้าตัวนี้ไปกระทืบมัน แง้มแมป ทีเดียวนะครับ ทีเดียวครับตบมือให้กับ แมวของผมหน่อย นะครับ ไม่ต้องตบก็ได้นะ เออนะมันเป็นบ้าเลย ดูนะเอ๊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 ะ เอ๊ะจะแมวน้อยฉันจะส่งตัวอะไรไปดี Base Cat War Cat Martial Cat ฉันจะส่ง Martial Cat ไปให้มันเก่งที่สุด เก่งข้อมึง งั้น โอ้โห Martial Cat เป็นตัวที่กระโปงที่สุด เบ้ เอ๊ะ แต่ครับ อัปเกรดเงินต่อเลย โอ้ โอ้ไม่กลัวเลย อาฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่มีวันทำอะไรฉันได้หรอกเพราะฉันเป็นคนเก่งละ มันจะมีตัวอะไรมาอีกก็ได้แล้วรอ จะพูดเสียงหน่อยทำไม เออนะฮะอุ้ยอุ้ยมันกัดแรงอยู่นะทุกคนหมาดำเนี่ยไอหมาดำเรียบร้อยหมาดำหมาดำ หมาดำเราต้องส่ง War Cat เอาไปส่ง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  เปี้ยงหมาโดนเลเซอร์ ขาดท่อนเลย หมาโดนเลเซอร์ก็กลัวหมาก็กลัวเลเซอร์เหมือนกันนะจ๊ะ หมาก็กลัวเลเซอร์เหรอเนี่ยเพิ่งจะรู้เออเลเซอร์คนก็กลัวนี่ โอ้ทุกคนนะเออ War Cat เออเออ Martial Cat เออ ตัวที่เก่งที่สุดในโลกก็คือ Martial Cat เออเออ บ้า บ้าที่สุดในโลกคือ Dragon เออดูนะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะหมาดำอีกแล้ว เฮ้ยมาเลยนักหนา หมาดำนี่มานักหนามาโคตรจะเยอะ มาเยอะไป มาเยอะไป มาเยอะไปนะน้องน้อง น้องน้องมาเยอะไปนะน้องน้องหมา น้องหมาน้อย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  น้องหมามาเยอะไปนะน้องหมา น้องหมา น้องหมาแตกไปซะ หูได้ของมาได้ บล็อกนะฮะได้บล็อกบล็อกบล็อกไอ้บล็อกบล็อกสีเทา สีเทาบล็อกสีส้มเนี่ยแล้วก็ ไข่ก็ เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย ไอเนี่ยนะก็คือไอเนี่ยนะฮะ ว้าว100 energy มันจะมีอะไรไหม กดเข้าไปดูไม่มีเลยเลยโอเคฮะ น่าสงใจ น่าสงสัยแล้วว่ามันจะมีอะไร ถ้าผมแพ้ก็ขออภัยนะครับโอเคฮะ ผมแพ้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่ยังไม่ค่อยเล่นเก่งสักเท่าไหร่อ่ะ พี่จะอัปเกรดไอตัวเนี่ย อีเนี่ย ให้กลายเป็นเลเวล3เลยทุกคนไออ้วนเนี่ยไออ้วนผู้หญิงเนี่ย รู้เลยชะตากรรมกูจะเป็นตัวอะไรชะมดแน่นอนฟันธงหัวเป็นประกันว่ามันคือชะมด มันคือชะมดใช่ไหม ออกมาดังปุ้งชะมดแลบลิ้นเลียแมมแยมแยม รู้เลย ตูรู้เลยว่ามันคือชะมดที่จะแลบลิ้นแล้วก็มาเลีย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 นะ ด่านเนี้ยมันยากนะทุกคนชะมดนะทุกคนชะมดระดับชะมดเลยนะ ชะมด ระดับชะมดเนี่ยมันสู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนนะ เดี๋ยวตัวอูเบอร์เราก็จะออกมาแล้ว <laughs> ทุกคนครับนี่แน่โอ้โห แล้วก็รอดูชะมดเลยมันจะแลบลิ้นแล้วก็มาเลียแลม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  ชะมดเป็นตัวที่โหดอยู่นะ มันยังไม่ออก รอนี่ก่อนนะคนไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะมันคือชะมดจริงๆมันจะมายังมันจะมายัง เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงดิปึ้งปึ้งปึ้งเลยมาดิครับมันไม่กลัวอ่ะปึ้งดิปึ้ง ปึ้งสักทีสิวะปึ้งเอ้าปึ้ง ปึ้งปึ้ง จริงรอแหละปึ้งเมื่อไหร่จะปึ้งวะปึ้งเลยตึ้งตึ้ง ทึ่งเลย ตึ้ง ตึ้ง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 เลยตึ้งเลยมาดิ เก็บเลเซอร์ไว้รอเลย แป้ง เก็บเงินดีกว่า ตึ้งดิ ไม่ตึ้งสักที ตึ้ง ให้เล็บป้อมมันลด100,000เลยเหรอ หรือว่ามันจะตึ้งยังวะ ตึ้งสิวะ เมื่อไหร่เองจะตึ้ง ก็ต้องรอนะ ฟาดมันเร็วลูกฟาดป้อมมันฟาดป้อมมันให้ได้นะครับฟาดป้อมมันให้แตกไปเลยครับมันจะได้มีตึ้งออกมานะครับ ไอชะมดออกมาสักทีเถอะไม่ต้องกลัวออกมาเลย ออกมาเตรียมยิงเลเซอร์รอแล้ว อูเบอร์เตรียมพร้อมจิ้มจิ้มแล้วก็ปล่อยอุกกาบาตดังสีอุกกาบาตสีฟ้าเป้งใส่เองครับ เราก็คงจะต้องนอนรอ โอเคฮะไม่ได้เป็นโควิดฮะ เราเล่นแล้ว โอ้นั่นไงชะมดมาแล้ว นี่ ชะมดจริงๆด้วยนี่เนี่ย ชะมดโอ้โหได้เห็นชะมดครั้งแรกนี่มันน่าเกลียดมาก อะไร มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมันมีลิ้นด้วยน่าเกลียดมากเลย ชะมดแต่มันก็เท่โมเดล มันดูเท่ดี เรียบร้อยแล้วเราได้เวลาส่งแบบตัวแบบเก่งๆไปเยอะๆแล้วเปี้ยงชะมด ชะมดมันต้องโดน ชะมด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 เข้ามากระโดดทิ่ม ชะมดตีแรงกันนะเนี่ย ก็มาดิครับก็มาดิครับชะมด ไม่กลัวหรอกครับชะมดชะมดอะไรโอ้โหไร้สาระ ไร้สาระโอ้โหไม่ตายไม่ตายเนี่ยชะมดไม่ใช่แหละ โอ้ เอาดิเอาดิหุยชะมด หุยชะมดไม่ แบบสุดยอด ชะมดอะไรวะเนี่ยยังจะอึดเลยอย่างอึดเลยอย่างอึดเลย ชะมดโอ้โหชะมดชะมด ไอชะมด เฮ้ยชะมดชะมดเลือด1 ล้านหน่อย ชะมดน่าจะเลือดประมาณ240,000จำได้300,000 240,000ก็ เยอะมากเลยทุกคน โอ้ชะมดกันชะมดตายนะครับ ทุกคนนะจังหวะนี้ ชะมดไม่ง่ายนะฮะ ง่ายก็บ้าแล้วฮะทุกคนนะจังหวะนี้มันเริ่มจะดันเรากลับเข้าฐาน เราเริ่มดันมันกลับเข้าฐานแล้วมันกระเด็นมันไม่ตายโอ้โห จังหวะนี้เลือดมันคงจะเหลือนิดเดียวแล้วนะ จะกระเด็นกี่ครั้งกันแน่นะ4-5 ครั้งก็ช่างแม่งนะ3-4 ครั้ง เออโอ้โหไม่ตายเหรอ กระเด็นกี่ครั้งเนี่ย4 ครั้งเหรอ เออโอ้ ชะมดตายเย้ ชะมดตายทุกคนเป็นเรื่องที่โคตรจะดีนะครับ คงจะไม่มีชะมดอีกตัวไม่มีหรอก ถ้ามีนะโคตรแบบ อึ้งอ่ะอึ้งสุด จังหวะนี้ครับป้อมเขาคงจะต้อง bye bye นะลาโลก ป้อมลาโลก bye bye เอาเก็บเงินเล่นๆหน่อยละกัน เก็บเงินเล่นหน่อยละกันเอาเก็บเงินเล่นหน่อยละกัน เอาเก็บเงินเล่นละกัน เปียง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  ส่งตัวอะไรมาก็ได้จังหวะนี้ กดกดกด กดไปให้มันหลุดโลก เย้ ชนะแล้วเฮ้ย เราครบหนึ่งด่านแล้วเหรอ เย้เราครบหนึ่งด่านแล้ว ก็สำหรับในคลิปนี้ครับพี่เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ จุ๊บ เย้